สวัสดีครับ
วันนี้มาร่วมงาน TikTok เป็นไงเป็นไงวันนี้มาร่วมงาน TikTok ไงว่า TikTok แบบสนิทกับเราแค่ไหน
โอ้สนิทเมื่อกี้เพิ่งลงคลิปไป
ใน part ของการเล่น จริงปะ
จริงนะคนละคลิปเลย
ผมเพิ่งลงผมเพิ่งลง
จริงปะลงคลิปอะไรกัน
อ่า ไอ้นะครับก็
ลงคลิปอะไรกัน
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เต้นเต้นเออเล่นเล่นนะครับใช่เพิ่งลงคลิปคนละคลิปเลย
ใช่คนละคลิป
เล่นกันเยอะปะ
อะไรนะครับ
เล่นเยอะไหม TikTok เวลาเราเล่น
ปกติเล่นบ่อยครับ
คอนเทนต์แบบไหนนะเรา
ก็คอนเทนต์ไหนที่มาก็เล่นอันนั้นนะ
เราจะมาเปิดศึกกันตรงนี้เลย
<laughs>
เพราะช่วงหลังๆนี่วินนี่ เป็นดาว TikTok ท่านหนึ่งเลยนะลงคลิปบ่อยมากช่วงหลังๆเนี่ย
เออ
ลงบ้างลงบ้างเดี๋ยวเขาจะคิดว่าไม่เล่น
อ่า
ลงบ้างให้แบบพอรู้ว่าเราก็เล่นอยู่
เราอัปเดตเราอัปเดต
เพราะเห็นช่วงแรกๆน้องสตางค์ก็จะเป็นมีลงแบบร้องเพลงใช่ไหมให้แฟนๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เขามีคอนเทนต์อะไรที่ยังอยากทำอยู่ไหมช่วงนี้
ก็ความจริงก็เขาเรียกว่าแล้วแต่ feel แล้วนะบางทีใช่ว่าบางทีเราอินเรื่องไหนอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็มันจะมีอันที่แบบว่าพี่ๆเขาชอบส่งมาว่าอุ้ยเล่นอันนี้สิอันนี้สิใช่ครับ
ก็คือตามใจแฟนๆเลยเหรอ
ก็
เขาส่งคอนเทนต์อะไรมาทั้งหมดเหรอ
เอางี้ อยากให้ผมทำอะไร
ทำได้หมด
คอมเมนต์มาบอกทำได้หมดอ่ะ
อ่าก็หลังจากนี้ถาโถมแล้วนะ
ถาโถมมาเลยเดี๋ยวจัดให้
แฟนๆอ่ะ อ่ะเราเนี่ย TikTok เนี่ย โอ๊ย อ่ะ พออ่ะแล้วคือเนี่ย
สวัสดีค่ะ
คอนเทนต์เราสองคนอ่ะคือก่อนหน้านี้จะมีแบบว่าแยกกันเล่นบ้างช่วงหลังๆแล้วจะเห็นว่ามีคอนเทนต์สองคนคู่กันบ่อย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน TikTok Award 2025 นะคะ ขณะนี้ขบวนเราได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
อ่า
ทุกท่านสามารถตรวจสอบหมายเลขที่นั่ง
ก็ความจริงมันก็ คือความจริงเจอกันบ่อยก็เลยแบบว่าเล่นเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนกันเล่นแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเดี่ยวก็จะเป็นแบบว่า
เราจะเริ่มในไม่ช้าค่ะโปรดเดินทาง
คอนเทนต์ที่แต่ละคนชอบเป็นแบบ ที่
ส่วนตัว
เข้า
ที่ส่วนตัว
เรียบร้อยแล้ว
แบบ
ใช่ครับ
เตรียมพบกับ
พอมาเจอกันมีเวลาก็เล่นกันหน่อย
โชว์ศิลปะและรางวัลแห่งปีไปด้วยกันค่ะ
อ่ะ ถามถึงซีรีส์
ครับ
ทำเป็นเล่นไปนะกระแสดีเด้อ
โอ้ขอบคุณครับ
จริงปะเนี่ย
<laughs>
แล้วฉันจะโกหกทำไมล่ะ กระแสดีเออเป็นไงบ้างเพราะจริงๆแล้วแฟนๆช่องวันอะไรหลายคนก็พูดถึงซีรีส์
อืมขอบคุณ
เหมือนกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ว่าเป็นซีรีส์แบบทางช่องวันอาจจะแบบไม่ได้เห็นซีรีส์แนวนี้เยอะ
อ่า ครับ
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่แบบเออซีรีส์มันดูแบบหลายๆเขาเรียกนะหลายๆวัยได้
ครับก็ดีใจครับดีใจก็ ด้วยแบบความที่เรา ตั้งใจนะมาตั้งแต่ก่อนตอนถ่ายแล้วกว่าที่ก่อนที่ทุกคนจะได้ดูอะครับก็รู้สึกว่าเออพอผลงานมันออกสู่แบบสายตาทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเออเราภูมิใจแล้วกันครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่มีคนชื่นชอบแล้วก็แบบมาคอมเมนต์มาแบบว่าเออติชมเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเราดีใจที่รู้สึกว่าเออทุกคนมองเห็นแล้วก็ให้คุณค่ากับเรา
อ่ะ
เช่นกันครับก็รู้สึกว่า ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบก็เหลืออีก2 EP ก็ ยังไม่จบฝากทุกคนไปติดตามไปปั่นเทรนกันใน2 EP หน้าด้วยก็พวกผม อยากจะให้ ซีรีส์เรื่องนี้มันออกมาเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดละกันก็พวกผมใส่ความตั้งใจใส่ความรักลงไปกับมันก็อยากให้ทุกคนชอบ
ครับ
2 EP นี้มันจะได้เห็นอะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ
สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านยินดี
เอาจริงนะก็คือ
spoil ได้ไหม
ต้อนรับเข้าสู่งาน TikTok Award Thailand 2025 นะคะ
มันเหมือนโค้งสุดท้ายแหละครับก็รู้สึกว่า ทุกๆอย่างที่เราเหมือนแบบอาจจะกักไว้ก็จะมาปล่อยใน2 EP นี้แหละใช่ครับก็
ขณะนี้ขบวนงานได้เปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วทุกท่านสามารถตรวจสอบหมายเลขที่นั่งของท่านได้ที่บริเวณ wristband
รู้สึกว่า มันจะเป็น 2 EP ที่แบบ
และเชิญเข้างานได้เลยในขณะนี้ค่ะ
เต็มอิ่มแหละไปด้วยความรู้สึกต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น
และงานของเรานะคะกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้าค่ะขอเชิญทุกท่าน
เฉดสีไหนก็ตามเนาะหรือแม้กระทั่งความรักของแบบตัวละคร
ให้เรียบร้อยและเตรียมพบกับโชว์สุดตระการตาและรางวัล
ของทุกๆคู่เลยครับก็รู้สึกว่า มันถึงโค้งสุดท้ายแล้วก็
ท่องเที่ยวพร้อมกันค่ะ
เดี๋ยวไปดูบทสรุปร่วมกันว่าจะเป็นยังไงครับ
แน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้มันให้อะไรกับเราทั้งคู่บ้างคะในการแบบการทำงานหรืออะไรมันดูโตขึ้นเนาะซีรีส์
ครับใช่ครับก็ อย่างที่เคยพูดไปแหละว่าซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้เราฝึกอะไรหลาย ๆ อย่างไปด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบความอดทนครับความเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับแล้วก็ การทำการบ้านกับบทครับแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างก็รู้สึกว่าเนาะมันทำให้เราโตขึ้นจริงๆ
เช่นกันก็ มันทำให้พวกผมเก่งขึ้นแล้วกันพวกผมก็ได้ฝึกอะไรหลาย ๆ อย่างจากซีรีส์เรื่องนี้อะไรที่ ทำอาจจะยังไม่ดีก็พอมาทำในเรื่องนี้ก็ดีกว่าเดิมได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเยอะ ๆ เลยก็มันให้ความเป็นผู้ใหญ่กับผมแล้วกันครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน TikTok Award Thailand
หลังจากนี้มี ซีรีส์อะไรรอ
เดี๋ยวรอฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวฝากรอติดตามด้วยครับ
2025 นะคะ งานของเรานะคะกำลังจะเริ่มต้นในอีกไม่ช้าค่ะขอเชิญทุกท่านเข้าที่นั่งของท่านให้
แต่ที่แน่ๆต้องปั่นเทรนกันก่อนเนาะดูแล้วก็ปั่นเทรนกัน
ครับ
เรียบร้อยนะคะ
ปั่นอีก ปั่นไว้หน่อย
และไปเตรียมพบกับโชว์และการประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ของ TikTok
จริงปะแล้วปั่นต้องทำไงบ้างต้องพูดคุยอะไรไหม
ไม่
ไปพร้อมๆกัน
มีได้อ่านคอมเมนต์แฟนๆปะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการไปอ่านคอมเมนต์แฟนๆนะครับเล่นกับแฟนๆว่าแบบเขาชอบซีนนี้นะชอบรูปนี้นะชอบการแสดงซีนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไปเล่นกับเขาแหละ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะขบวนงานของเราได้เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและเหล่าครีเอเตอร์ของ TikTok ทุกท่านนะคะ
มีโดนใจบ้างไหมแบบซีนที่เราเลือกแล้วแบบ แฟนคลับเขาชอบจริงเลยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าบริเวณด้านใน hall นะคะเพื่อ
ก็เยอะเหมือนกันนะหมายถึงว่าคือแฟนคลับแต่ละคนก็จะมีความแบบมีมุมมองที่ต่างกันมันก็จะแบบมีความ create ในแต่ละคนครับ
รับชมกับโชว์สุดอลังการและการประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกันค่ะ
ได้นะคะ
สนับสนุนการท่องเที่ยวด้วยเนาะ
เออ
เห็นไหมซีรีส์ มีเขาเรียกนะมีประโยชน์เยอะแยะมากมาย
อ่า ทะเลประเทศไทยสวย
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนหน่อยฝากแฟนหน่อย
ครับผมก็ฝากวินนี่สตางค์ด้วยนะครับผมก็ฝากแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดโค้งสุดท้ายแล้วครับเหลืออีก 2 EP ก็อยากให้ไปติดตามชมกัน ใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube GMM TV
อ่า ถูกต้องครับแล้วก็ มีงาน Final EP แล้วนะครับผมก็จะจัดขึ้นในวันที่ 21 นะครับผมที่ โรงภาพยนตร์นะครับสยามภาวลัยสยามพารากอนของวันที่ 21 นะครับผมแล้วก็เปิดขายบัตรวันที่ 15 นี้ครับ
นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ไม่ มันเราไม่โดนล้อตาใส่ไม่ได้ พี่เตอร์พี่เตอร์พี่เตอร์ตรงกลางก่อน
โอเคโอเค